สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องยอดรักหมอลำพาทำ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าครับ ตื่นแต่เช้าลุกแต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ สงสัยสิตกหมดมื้อครับมื้อนี้ มื้อนี้มีแพลนว่าจะพากันไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไปส่งน้องทีมครับ มื้อนี้น้องทีมเพิ่นได้มื้อที่สิไปอยู่หอแล้วครับ เพิ่นสิไปใช้ชีวิตเป็นหนุ่มกาฬสินธุ์ครับ อยู่วิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ จั่งใดฝากพ่อแม่พี่น้องซอยเป็นกำลังใจ ให้เพิ่นสู้กับการเรียนการศึกษาของเพิ่นให้มันสำเร็จลุล่วงครับ จั่งใดเฮาค่อยติดตามกันว่าเฮาสิไปฮอดจักโมง แล้วเฮ็ดแบบใดแบบใด จะได้ฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปครับ อันนี้นะของยอดเด้อ นี่เด้อ อันนี้น่ะของป้าเพ็ญเด้อ ฝากมาแต่กรุงเทพฯเด้อ เพิ่นเว้าน่ะ เพิ่นทีมตั้งใจเฮียน อันเลอมันดีก็เฮ็ดเอา นี่แม่นว่าเห็นใหญ่แล้วเนาะ เลอมันดีก็คือเอาละเลยเฮียนแต่พ่อแม่ลานได้อาภาอาศัย ได้ครอบครัวละพึ่งพาอาศัย ก็คือเอาแนวนี้มันมีดีก็มีต้องเฮ็ด อันเลอมันมีดีก็ห้าง
เอา เป็นมงคลของมันนะ เบิ่งข้างหน้าดู
รู้หน้าไม่รู้ใจ รู้ ผู้ปลูกก็เขาเบิ่งคน เขาเบิ่งหน้าเขา เบิ่งหน้าก็มีแม่นว่าเขาดี เอา เฮ็ดไปอันนี้นะ อย่าฟ้าวสนใจนำเรื่องนั้นนั่นน่ะ อันนั้นคือจะทำให้เรียนไม่จบ เอา โอเค ครับ หลังจากผูกแขนเสร็จแล้วครับ กะเพิ่นพ่อแม่ แล้วกะปู่ย่าตายายเพิ่นนั่นน่ะผูกไปก่อนแล้วครับ ผูกแขนเพิ่นก่อนหน้านั้นแล้ว ยอดก็เลยเข้ามาผูกทีหลังครับ ตอนนี้กำลังสิพากันเตรียมตัวครับ ขนของขึ้นท้ายรถครับ ขนของขึ้นท้ายรถ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ มื้อนี้บรรยากาศเย็นสบายครับ คือสิบ่ฮ้อนดอก นี่เขาก็เริ่มขนของขึ้นรถแล้ว ส่ำครัวหนึ่งพุ้นละครับ อันนี้ ส่ำขนครัวครัวหนึ่งพุ้นละ พัดหลอกพัดลม ไม้แขวน ผ้าห่ม เอาฮอดจักรยานครับ เอาฮอดจักรยานไป เพราะว่าเพื่อได้ขี่ออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำครับ
ตัวนั้นเอาขึ้นนั่นเนาะ
เออ อันนั้นขึ้นนั่นก็ได้ครับ นี่มีจักรยานพร้อม โอ้ เอาเข้าท้ายก็ได้ เออ เปิดได้เลย มีแต่อันแคนครูทีมเพิ่นนั่นล่ะ เอาขึ้นวางเทิงก็ได้ แล้วเอาไปพาดไว้ข้างในเพิ่นก็ได้
ได้อยู่ดอก
เออ ได้ครับ ได้ ได้ ไป ใครจะขึ้นคันไหนเลือกเอา
ทีมก็เลือกแล้วแต่
แคนอยู่หายรถ
ก็เลยว่าถ้าหมุน แล้วก็ว่าถ้ากินแล้วว่าเราเอาขึ้นค่าขนม
แล้วมีค่าขนม 100
โอ้ ไปบอกซื้อ ไปบอกว่าจะได้ถามหาค่ามันนั่นน่ะนะ
มันก็ได้เรื่องดีๆ
ไป ไป กะละขี้สะลอกันไปนั่นล่ะ ก็ไป กะละขี้อันนั้นกันไปอะนะ
แล้วผ้านอนผ้าผมมันมีทาแกนก็บอก
มี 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 ไป ละขึ้น ไปอีพ่อ ไป ไปเดินทาง โอเค ไปเดินทาง พอยังระยับออกก็ได้ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว
เข้าใจว่า
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ฮอดแล้วครับ
เมื่อที่หลังเพลงซื้อมาจากไหน
เดินทางตั้งแต่โมงครึ่งครับ ฮอดประมาณ 3 โมงเกือบ 4 โมงครับ
มันเป็นตาอยู่อยู่
ถึงเป็นที่เรียบร้อย นี่ละหม่องเพิ่นสิมาเรียนครับ ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สารคาม เบิ่งแยงลูกหลานแหน่เด้อ ลูกหลานมาฝากเป็นลูกเป็นหลานอีกสักคน
ก็มันอยู่คือ
บ้างเนาะ
เอาไปครับ ไป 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 เข้าไปข้างในบัดนี้ เอาไปนำทางนี่ละ พอส่งไปนำทางนี่ละ เออ เข้าไปแล้ว ไปแล้ว สิไปส่งเพิ่นแล้ว เพิ่นสิมาเป็นบ่าวกาฬสินธุ์
ดินมันคนฟ้อนตึงดึงตึงตึงตึง
ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้ลูกยืนของเขาว่าได้ลูกท้อง
ป่าเอ้ยเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่
อืมให้วิปัสยานเนาะสิ ไม่ได้โกงเขานะได้สุเจสุมุง
พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะรถ มาส่งลูกส่งหลานเต็มนี่ อันนี้คือหอประชุมพอหันมาพี่หอประชุมนี่ หอประชุมเขานี่
อืม
หอประชุมใหญ่เขา
อืม
หอประชุม เขาจะทำกิจกรรม จัดกิจกรรมจัดหยังกระจัดอยู่นี่เด้อ
โรงเรียนเหล็กน้อยเด้อขอได้พอดีเขาไม่ได้มาที่เด้อหัน เตาเขามาส่ง
เนี่ยเพิ่นก็มาส่งลูกส่งหลานเพิ่นคือกันครับนี่ก็ได้
เตา อืม
ไปไสน้อเฮาสิขี่ไปทางใดน้อ
กล้องจอดนะ
อาจจะขึ้นไปไหนได้ ขึ้นไปทางนู้นได้ไหม เดี๋ยวต้องขึ้นไปนู่น ครับเบิ่งบรรยากาศภายในครับ พี่น้องเป็นตาอยู่ตาอยู่ อันนี้หอประชุมใหญ่เพิ่นนะครับ อยู่ด้านหลังครับ อัน ทีมเพิ่นสิอยู่ฝั่งพุ่นครับ หอพักชายอยู่ฝั่งนู้น อันนี้จะเป็นโรงอาหารนะครับ อันนี้โรงอาหารเด้อ พี่น้องเบิ่งโรงอาหารเพิ่น พื้นที่ กว้างขวางครับ สะอาด เรียบร้อย สมอยู่ครับ สมเพิ่นเป็น วิทยาลัยนาฏศิลป์ต้นแบบอีหลีครับ เป็นตาอยู่ตาอยู่ โอ้ เห็ด มีฮอดเห็ดครับพี่น้อง มีฮอดเห็ดครับ นี่บรรยากาศ ภายในครับ พี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะโปงลางใหญ่สัญลักษณ์ของ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับโปงลางใหญ่พู้นน่ะ เจินเถินอยู่พู้น พู้นครับพู้นพู้นพู้น พู้นน่ะ สัญลักษณ์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับ ตอนนั้นก็จะเป็น อาคาร วิทยาบริการครับ อันนี้สมุดพัฒนศิลป์นี่เขาห้องสมุดครับ อันนี้หอประชุม หอประชุมพิกุลทองครับตัวนี้ ครับ หอประชุม บรรยากาศร่มรื่นครับ มีต้นไม้ ต้นหลายหลาย ครับเพิ่ง ช่วงนี้ผู้ปกครอง ของ นักศึกษา เพิ่นกะทยอยมาครับทยอยมาเรื่อยๆครับทยอยมาเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอหมู่เพิ่นอีกสัก2คนครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มาฮอดครับ รอหมู่อีก2คนเพิ่นก็สิ เอาของเอาหยังขึ้นไปไว้เทิงห้องแล้ว ช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศรอบนอกก่อนครับพี่น้อง แต่อยู่ ร่มรื่นครับ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องพักครับของน้องทีมครับที่เพิ่นสิมาใช้ชีวิตอยู่ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นี่เป็น3 ปีครับเพิ่นเรียนฮอดม.ปลายครับ เพิ่นสิเรียนปวชครับตอนนี้เพิ่นเข้าเขตปวชอันนี้จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังนี่จะทะลุหากันเลยครับทะลุหากันทุกห้องครับ 4-5 ห้องครับ เพิ่นจะทะลุหากัน นี่ครับบรรยากาศกว้างครับกว้างห้องนี้ นอน6คนนะครับเด้อห้องนี้เพิ่นสินอนกัน6คนแล้วก็สิมีรุ่นพี่เพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วครับอยู่ก่อนแล้ว ครับ นี่เพิ่นสิมาอยู่ก่อนแล้วครับ แต่ก็สิมีคนย้ายออกอยู่ครับ ครับหม้องนี้คือเป็นมุมของทีมครับที่เพิ่นสิอยู่จัดของเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว จัดของเรียบร้อย จัดของเรียบร้อยมาแล้วครับที่หลับที่นอน เครื่องอาบน้ำมันนี่เคียนเพิ่นครับเสื้อผ้าหน้าแพรพัดลมเตารีด ถ้วยชามน้ำ ครับ เสร็จสิ้นภารกิจส่งน้องทีมเข้าหอพักแล้วครับ นี่กำลังสิเดินทางกลับครับกำลังสิเดินทางกลับก็เลย พากันมาแวะ อันตรงที่เขาเอิ้นว่า ทะเลหมอกผาเสวย มาผาเสวยครับ มาแวะจักคราวก่อน เพิ่นก็ตอนนี้ ก็ ปล่อยเพิ่นอยู่นำหมู่นำพวกเพิ่นล่ะครับน้องทีมเพิ่นก็สิอยู่ได้อยู่ดอกครับหมู่หลายหลายหมู่หลาย มาเบิ่งครับ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง พู้น โอ้ยวิวดีดีครับวิวดีวิวดีวิวดี
ดีมาก
วิวดีมากพู้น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  ทางผ่านครับทางผ่าน ทางผ่านก็เลยพากัน แวะซะก่อน ครับ นี่มาหา พากันมาแวะ บรรยากาศดีมาก เบิ่งครับ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ บรรยากาศดี สุดยอด ครับ เพิ่นพู้น บรรยากาศสุดยอด สุดยอด ทางแวะครับ แล้วก็สิพากันกลับแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากไปส่งน้องทีมอยู่กาฬสินธุ์ ไปกลับเกือบ 300 กิโลครับ เพราะว่าตอนขากลับ กลับมาทางภูพานทางพี้ครับ ภารกิจนี่ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ บัดนี้ก็หวังแค่ว่าเพิ่นสิใช้ชีวิตอยู่พุ้น อยู่แบบคือบ้านของเจ้าของอะล่ะ หมู่พวกก็หลายเยอะแยะ จั่งใดฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้น้องทีม แล้วก็ให้ช่องยอดรักหมอลำพาทำนำครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ